ดูดวงชาวราศีพฤษภนางแค้นคุณมากไปทำอะไรไว้ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเทมเรน นะผมจะเจอปัญหาต่างๆมันเกิดมีอะไรบางอย่างเข้ามาเยอะแยะมากมาย นะครับจะบอกว่าดีหรือไม่ดีก็พูดไม่ได้เพราะว่าโชคชะตาของท่านต้องลุกขึ้นมาสู้ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะผมโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแต่ในหัวเกิดความกระวนกระวาย ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น นะเพราะฉะนั้นให้รีบขอโทษนะ นะผมให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใดๆทั้งสิ้นกับใครบางคน โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีอย่าให้เจ็บซ้ำสองอย่าให้ใครทำให้ท่านเจ็บนะผมเจ็บแล้วต้องจำ นะผมอย่าเจ็บซ้ำสองใครบางคนเข้ามาบอกรักเข้ามาพูดคุยเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบ นะผมแล้วมาโปรยเสน่ห์นะครับแล้วจากไปแบบง่ายๆอย่างนั้นไม่ถูกต้อง การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ผสมเร็จเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าจะส่งมอบเหรียญใหญ่เบิ่ม มาสู่ตัวท่านเพราะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมรักตัวเองให้มากๆการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดนะครับ ไฮเปอร์เพนบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านจะได้เจอเนื้อคู่ที่ดีเจอ partner ที่ดีเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เข้ามานะผมแต่ดูเหมือนเข้ากันไม่ได้แต่สุดท้ายอยู่กันยาวๆดวงชะตาแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตาเหมือนกับใครเอาค้อนมาทุบตรงกลางหัวใจของท่าน ทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องแก้ไขต้องปรับปรุง นะผมในโชคชะตาท่านยังรู้สึกว่าข้าพเจ้าเหมือนโดนกักขังอยู่ในนกน้อยในกรงทอง เปรียบเสมือนนกน้อยในกรงทองที่โดนกดขังนะครับกำแพงเก่าๆบ้านเก่าๆลักษณะแบบนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไม่อยากอยู่ในลักษณะแบบนี้ อะไรบางอย่างที่ทิ่มแทงตรงกลางหัวใจต้องรีบอาบน้ำมนต์แก้ไขไล่สิ่งอัปมงคลให้ออกไปหมดไปสิ้นดวงชะตาจะได้เปิด มันตรวจเช็คดวงชะตาตรวจเช็คสุขภาพให้ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย รีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตารีบปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เป็น นะครับหลบปลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด นะครับดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่งสิบถ้วยจะได้มีโอกาสเยอะแยะเข้ามามากมายได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆเข้ามาประเดประดังนะผมได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี ตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้านะผมจะมีโอกาสทองมีโอกาสมีโชคลาภ ดวงแบบนี้อย่าดื้อดึงมากนะครับอย่าน้ำเต็มแก้วเปิดรับและเข้าไปต่อสู้งัดข้อกับคนที่คิดร้ายอย่าไปกลัวเขามาก ให้ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาช่วยท่านเลย นะผมถ้าไม่มีใครเข้ามาช่วยเราก็อยู่ของเราอยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้นะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค
สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในหลายๆด้านของชีวิตดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งอิทธิพลให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ในขณะที่ดาวพฤหัสบดีจะนำโชคและโอกาสดีๆมาสู่คุณ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ในการทำงานดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้นและมุ่งมั่นในการทำงานมากขึ้น คุณจะรู้สึกอยากผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้า และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือมีโอกาสในการแสดงความสามารถของตัวเองเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือเสนอแนวทางการปรับปรุงกระบวนการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานจะเห็นถึงความทุ่มเทและความสามารถของคุณ ซึ่งอาจนำไปสู่การได้รับการยอมรับหรือการเลื่อนตำแหน่งในอนาคต อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทาย ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นดาวเสาร์อาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องคุณควรใช้ความอดทน และทักษะการสื่อสารที่ดีในการจัดการกับสถานการณ์เหล่านี้พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการส่งใบสมัคร และเข้าสัมภาษณ์งานดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีโชคในการหางานคุณอาจได้รับข้อเสนองานที่น่าสนใจหรือมีโอกาสในการเปลี่ยนสายงานไปสู่สิ่งที่คุณหลงใหล ในช่วงปลายเดือนควรระวังเรื่องการสื่อสาร ในที่ทำงานดาวพุธอาจส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ควรตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนการนำเสนอหรือส่งอีเมลสำคัญ ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจมีรายได้พิเศษเข้ามาหรือได้รับโบนัสจากการทำงานนอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนการเงินระยะยาว ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีแรงบันดาลใจในการหาวิธีเพิ่มรายได้ใหม่ๆ อาจเป็นการเริ่มธุรกิจเสริม หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจสินลงทุน และอย่าลืมกันเงินส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินออมหรือเงินฉุกเฉิน ในช่วงกลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ควรมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และมีเงินสำรองไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวน และปรับปรุงแผนการเงินของคุณอาจพิจารณาการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อวางแผนการลงทุน และการออมในระยะยาว สำหรับผู้ที่มีหนี้สินเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการวางแผนชำระหนี้คุณอาจพบวิธีการจัดการหนี้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือมีโอกาสในการรีไฟแนนซ์เพื่อลดภาระดอกเบี้ย ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้ธุรกิจของคุณมีแนวโน้มเติบโตและมียอดขายที่ดีขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจมีไอเดียใหม่ๆ ในการพัฒนาสินค้าหรือบริการเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือการทำโปรโมชั่นพิเศษลูกค้าจะตอบรับสิ่งที่คุณนำเสนอเป็นอย่างดี ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในเรื่องของการจัดการสต็อกสินค้าหรือการจัดส่งควรมีการวางแผนและเตรียมพร้อมสำหรับยอดขายที่อาจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงที ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนกลยุทธ์ทางธุรกิจ และการตลาดคุณอาจพบช่องทางการขายใหม่ๆหรือวิธีการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ ที่มีศักยภาพการใช้เทคโนโลยี และสื่อสังคมออนไลน์จะช่วยเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้าของคุณได้ นอกจากนี้เดือนนี้ยังเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ กับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือซัพพลายเออร์การเจรจาต่อรองเงื่อนไขทางการค้าจะเป็นไปอย่างราบรื่น และได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของการบริหารการเงิน และการควบคุมค่าใช้จ่ายแม้ว่ายอดขายจะดีขึ้น แต่ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเช่นกันควรมีการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อรักษาสภาพคล่องและผลกำไรของธุรกิจ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันกับคนรักดาวพฤหัสบดีจะส่งเสริมให้คุณและคู่รักมีความเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถสื่อสารความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์กำลังเข้าสู่ช่วงที่มั่นคง และลงตัวเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงานการซื้อบ้านหรือการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกันการพูดคุยถึงเป้าหมายระยะยาวจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เนื่องจากดาวอังคารจะกระตุ้นให้คุณรู้สึกหงุดหงิดและใจร้อนมากขึ้นอาจทำให้เกิดการโต้เถียงกับคู่รักในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ง่ายควรใช้สติ และความอดทนในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองพยายามรับฟังความคิดเห็นของคู่รักและหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่รุนแรงหรือตำหนิกัน ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์คุณอาจวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันกับคู่รักเช่นการไปเที่ยวพักผ่อนในสถานที่ใหม่ๆ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ ด้วยกันการใช้เวลาคุณภาพร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างคุณและคู่รัก สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว และกำลังวางแผนมีบุตรเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมดาวพฤหัสบดี จะส่งเสริมในเรื่องของการเจริญพันธุ์และอาจนำมาซึ่งข่าวดีในเรื่องนี้ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นดาวศุกร์จะส่งเสริมให้คุณดูโดดเด่น และน่าสนใจในสายตาของคนรอบข้างทำให้มีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกกระตือรือร้นในการออกไปเข้าสังคม และทำความรู้จักกับผู้คนใหม่ๆเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มงานปาร์ตี้หรือการใช้แอปพลิเคชันหาคู่คุณอาจพบเจอคนที่ถูกใจ และมีความสนใจคล้ายคลึงกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือน ควรระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไปดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหุนหันพลันแล่นและอยากเร่งความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้าเร็วเกินไปควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจผูกมัด หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนตัวเอง และความต้องการในความสัมพันธ์ คุณอาจค้นพบว่าสิ่งที่คุณต้องการในคู่ครองอาจเปลี่ยนไปจากเดิม เป็นโอกาสดีในการปรับเปลี่ยนมุมมอง และเปิดใจให้กว้างขึ้นในการมองหาคู่ครอง สำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกับใครอยู่เดือนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์ คุณอาจต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันหรือจะยุติความสัมพันธ์ ควรใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจและสื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา คำแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง การสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้ว หรือกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ควรพยายามสื่อสารความรู้สึก และความต้องการของคุณอย่างชัดเจนและจริงใจ สอง ความเข้าใจตนเอง ใช้เวลาในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในความสัมพันธ์และอะไรคือสิ่งที่คุณสามารถประนีประนอมได้ สาม การให้เวลา ไม่ว่าจะเป็นการให้เวลากับคู่รัก หรือการให้เวลากับตัวเองการมีช่วงเวลาคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความเข้าใจตนเอง สี่ การเปิดใจ พยายามเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และคนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตแม้ว่าอาจจะรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจบ้างแต่การเปิดใจ อาจนำไปสู่โอกาสดีๆที่คุณไม่คาดคิด ห้า การดูแลตัวเอง อย่าลืมให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเอง เพราะเมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเองคุณก็จะสามารถมอบความรักและความเข้าใจให้กับผู้อื่น ได้ดียิ่งขึ้น สรุป โดยรวมแล้วนี้จะเป็นเดือนที่น่าตื่นเต้นและท้าทายในด้านความรักสำหรับชาวราศีพฤษภทั้งคนที่มีคู่และคนโสด คุณจะมีโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง และความสัมพันธ์มากขึ้น สำหรับคนมีคู่ความท้าทายจะอยู่ที่การรักษาสมดุล และการสื่อสารที่ดีในขณะที่คนโสด จะมีโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ และอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจสำคัญ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดสิ่งสำคัญ คือการรักษาความจริงใจ การสื่อสารอย่างเปิดเผย และการใช้สติในการตัดสินใจเดือนนี้อาจนำมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตรักของคุณขอให้เปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น